สวัสดีครับมาพบกันกับเปิดไพ่แบบสับๆนะ EP 4 แล้วนะครับผมวันที่ 6 จนถึงประมาณวันที่ 10นะ6 7 8 9 10 5 วันพอดีเนาะเริ่มตั้งแต่ลัคนาราศีมังกรกันไปอย่างรวดเร็วเนาะวันจันทร์ได้ออกมาก็คือ 4 ดาบเนาะโอ้โหฟื้นจากความตายเนาะกำลัง ทำงานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> กำลังพักผ่อนอยู่อย่าง อะไรอย่างนี้อยู่เลยเนาะพอตื่นวันจันทร์โอ้ไม่อยากจะทำอ่ะเนาะวันอังคารล่ะวันอังคารเป็นอะไรวันอังคารเขาบอกว่าเป็น9ถ้วยไม่ใช่บอกว่า9ถ้วยก็พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะวันพุธนั้นเป็น The Star นะวันพฤหัสนั้นเป็น The Hermit เนาะเหงาเหงาเนาะวันศุกร์นั้นเป็น The High Priestess นะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกุมเนาะวันจันทร์นั้นออกมาเป็น3คทานะครับผมก็วางแผนที่จะทำนู่นทำนี่แต่แล้ววันอังคารนั้นออกมาเป็น8ดาบไม่สามารถที่จะขยับขยายไปไหนได้นะครับวันพุธยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เนาะเป็น10คทาเลยเนาะโอ้โหเหนื่อยหน่อยหนึ่งเนาะวางแผนไว้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เหนื่อยนะแล้วสุดท้ายวันพฤหัสEight of Swords นะอาจจะเดินได้ละนะครับแล้วก็ไปในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็จะเป็น Page of Wands นะประมาณนี้นะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนเนาะวันจันทร์นะพรุ่งนี้ออกมาเป็นอะไรเอ่ยออกมาเป็น5เหรียญเนาะอุ้ยแอบหนีไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบว่าทุกข์เสียใจโดดเดี่ยวนะวันอังคารออกมาเป็นมีการแบบว่าเข้าไปคุยจับมือกันนะเป็นวันจันทร์ได้2ถ้วยเนาะไม่ใช่วันอังคารเป็น2ถ้วยวันพุธนะวันพุธ ทำไมถ้วยมันตกไป2ถ้วยแล้วมันกลายเป็น4ถ้วยอ๋อแสดงว่าสิ่งที่ปรารถนาอาจจะไม่ได้หรือเปล่าเป็น4ถ้วยบางทีเราก็หวังมากจนเกินไปใช่ป่ะมันก็เลยกลายเป็น4ถ้วยยากปากคอเนาะพอวันพฤหัสเขาบอกว่าเป็น Wheel of the Fortune เนาะก็เป็นไปตาม วงกงเกียงกงกรรมของเราไปนั่นเองนะวันศุกร์นั้นของคนลัคนาราศีมีนเป็น Page of Cups ไม่เป็นไรสู้เริ่มต้นใหม่นะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมษนะวันจันทร์ของคุณเป็นอะไรพรุ่งนี้โอ้โหสองดาบขยับขยายอะไรไปไหนไม่ได้เลยนะแล้วก็โหวันอังคารนั้นได้ The Tower ออกมานะครับวันพุธออกมาเป็นอะไรเอ่ยเป็น8ถ้วยนะโอ้ยไปหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ดีกว่าเนาะเสร็จแล้ววันพฤหัสเนาะพุธเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์8ถ้วยวันพฤหัสออกมาเป็น Eight of Wands ถือว่าน่าจะเริ่มเดินได้ละนะแล้วก็เป็นวันศุกร์ <laughs> ชิบหายเลยครับ3ดาบเนาะ ก็ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพฤษภนะวันจันทร์วันจันทร์ทำไมขยับกันไม่ได้เลยเนาะเป็น7ดาบนะขโมยช่วงชิงเนาะต้องฉวยโอกาสเนาะวันอังคารเป็น Page of the Pentacle นะครับวันพุธนั้นเป็น King of Cup ถือว่าดีขึ้นเนาะวันศุกร์พฤหัสเป็น Queen of Cup โอ้โหเฮ้ยพฤษภมันดีว่ะเนาะวันศุกร์ออกมาเป็น2คทาเนาะเป็น2คทาก็ถือว่า เรื่องมันเดินมาดีหมดเลยสามารถที่จะจัดการนู่นนี่นั่นต่างๆนานาได้สงสัยดาวเกตมันย้ายทับลัคนาแน่เลยคนลัคนาราศีพฤษภต่อไปลัคนาราศีเมถุนเนาะวันจันทร์ออกมาเป็น Emperor นะวันอังคารออกมาเป็น Eight of Pentacle นะวันพุธออกมาเป็น Queen of Wands นะวันพฤหัสออกมาเป็นอะไรเอ่ย5ถ้วยโอ้ทุกโศกเศร้าเสียใจเนาะแต่ก็ยังเหลืออะไรดีๆบ้างบางสิ่งบางอย่างก็เอาไปใช้เป็นประสบการณ์เนาะแล้วก็ออกมาเป็น6อะไรเนี่ย6ถ้วย6ถ้วยก็ การใช้ความหลังการใช้ประสบการณ์ต่างๆนานาที่จะปรับเปลี่ยนเนาะพอลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกรกฎพรุ่งนี้ออกมาเป็นอะไรเอ่ยออกมาเป็น5ดาบมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะช่วงชิงมีต้องเรื่องที่จะต้องจัดการ ปัญหาต่างๆนานาวันอังคารออกมาเป็น The Temperance เนาะต้องอดทนแล้วล่ะแล้ววันพุธออกมาเป็นอะไรเอ่ยวันพุธออกมาเป็น2เหรียญการแบ่งการแจกจ่ายนู่นนี่นั่นเนาะแบ่งเวลาให้ถูกนะครับแล้วก็มาเป็นวันพฤหัสเป็น Page of Swords นะครับผมก็พยายามต่อไปกระตือรือร้นและวันศุกร์ออกมาเป็น10ถ้วยโอ้โหดีเลยนะครับคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะวันจันทร์ออกมาเป็น King of Swords นะครับผมก็คือเป็น ราชาดาบเนาะราชาดาบก็จัดการสิ่งต่างๆนานาแล้วก็วันอังคารออกมาเป็น8คทาก็ขยายอำนาจขยายสิ่งต่างๆของคุณออกไปนะครับขยายกิจการของคุณออกไปเนาะอยากทำอะไรทำนู่นทำนี่ทำนั่นวันพุธออกมาเป็น7เหรียญเนาะพอคุณขยายเสร็จวันพุธก็เก็บเกี่ยววันพฤหัสเป็น Devil ออกไปเที่ยวเนาะวันศุกร์ออกมาเป็น7ถ้วยมีทางเลือกมากมายให้เราจัดการคนลัคนาราศีกันเนาะวันจันทร์ออกมาเป็น The Justice มองหาความยุติธรรมโอ้วันจันทร์ทำไมฉันต้องทำงานหนักเหลือเกินวันอังคารออกมาเป็น7คทาเนาะปัญหาต่างๆมาฉันก็ต้องแก้ปัญหาไปและก็วันพุธออกมาเป็น King of Wands นะแก้ปัญหาได้ฉันก็เป็นราชาแห่งการแก้ปัญหาและวันพฤหัสนั้นที่เป็น Nine of Cups ฉันก็ต้องปรับตัวเป็นเหมือนอัศวินและวันศุกร์ฉันก็เป็น4อะไรวะเนี่ย <laughs> สีอะไรวะเนี่ยอันนี้สีอะไรเนี่ยติ๊กตักติ๊กตักสี่เหรียญเนาะ ก็รู้หารู้ทางทำมาหากินใหม่ๆต่อไปคนลัคนาราศีตุลน้องวันจันทร์พรุ่งนี้ออกมาเป็นอะไรเอ่ยโอ้โหตีรันแทงกันเป็น5ดาบเนาะวันอังคารออกมาเป็น6ดาบเนาะการเดินทางทางน้ำปลดปล่อยความยากจนก็คือแบบว่าต้องอดทนต่อไปกับกรณีที่เกิดขึ้นกับชีวิตในวันจันทร์และอังคารวันพุธออกมาเป็น9เหรียญอาจจะรวยก็ได้วันพุธเนาะมีโชคมีลาภเป็น9เหรียญสิ่งดีๆกำลังจะมาและวันพฤหัสออกมาเป็น3ถ้วยก็ลื่นเริงเนาะมีการเลี้ยงฉลองกันจากวันพุธและวันศุกร์ออกเป็น Chariot ทำอะไรได้ก็ทำต่อไปคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกเนาะพิจิกวันจันทร์ของคุณออกมาเป็น Knight of the Pentacle นะมีอะไรทำก็ทำไปวันอังคารออกมาเป็น King of the Pentacle นะก็ดีขึ้นนะจากวันจันทร์วันพุธออกมาเป็น The Sun นะครับวันพฤหัสออกมาเป็น The อะไรวะเนี่ยนี่น่าจะ Devil แน่เลย หมายเลข13นะ Devil ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิเป็น The Death หรอ หมายเลข13เป็น The Death เนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ พฤหัสเป็น The Death เนาะแล้ววันที่ไปเหยียบตีนใครวะภาพนี้และวันที่วันพุธเนาะก็ออกมาเป็น9คทา9คทาก็พึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีนะประมาณนั้นนะครับคนลัคนาราศีธนูนะวันจันทร์ของคุณออกมาเป็น The Empress สวยและรวยมากนะวันอังคารของคุณออกมาเป็น Knight of Wands นะครับวันพุธของคุณออกมาเป็นThe Judgment นะครับผมการเกิดใหม่นะการพิพากษาวันพุธแล้วก็ไปวันพฤหัสออกมาเป็น The Moon นะครับแล้ววันศุกร์ออกมาเป็น The Magician โอ้โหได้ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ คนลัคนาเอาจบแล้วนี่ เอาจบแล้วก็สวัสดีครับ